สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวิตตีลือชาอภิชาติกุล นักธรณีวิทยาชำนาญการ สังกัดส่วนจัดการข้อมูลสารสนเทศ แผนที่และห้องสมุด ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมทรัพยากรธรณีค่ะ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนเพื่อจะมานำเสนอโปสเตอร์ในหัวข้อ การพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน ได้เข้าสู่ยุคของการวิเคราะห์และการใช้ประโยชน์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่ทุกท่านรู้จักกันดีใน Big Data เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจและการดำเนินงานของหน่วยงาน จึงมีความต้องการในการใช้ประโยชน์ข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีนะคะ หน่วยงานภาครัฐอาจจะยังขาดการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูล และผู้ใช้ข้อมูลก็มีอยู่หลากหลายกลุ่ม ดังนั้นการจัดทำบัญชีข้อมูลของหน่วยงาน หรือที่เราเรียกกันว่า Agency Data Catalog จึงเป็นถือจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่ช่วยให้ผู้ใช้ข้อมูล สามารถเข้าถึงการบริการข้อมูลของหน่วยงาน ผ่านระบบสารสนเทศ เพื่อใช้ในการสืบค้น การร้องขอ การเข้าถึงแหล่งที่มาของข้อมูล และทราบถึงประเภท รูปแบบของข้อมูลรวมทั้งใช้เป็นเครื่องมือในการบูรณาการข้อมูลของหน่วยงาน ร่วมกับบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือ Government Data Catalog หรือที่ทุกท่านเข้าใจกันดีในชื่อของ จี ดี Catalog ค่ะ ผ่านกระบวนการวิธีการเชื่อมโยง ข้อมูล การแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำให้ผู้ใช้ข้อมูลสามารถใช้ประโยชน์ข้อมูลสำคัญของภาครัฐได้ทั้งหมด ได้อย่างสะดวกรวดเร็วลดค่าใช้จ่ายในการเก็บข้อมูลที่ซับซ้อนอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังสามารถบูรณาการและใช้ประโยชน์ข้อมูลข้ามหน่วยงานได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สำหรับกรมทรัพยากรธรณีก็มีการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี โดยผ่านการดำเนินงานตามแนวทางการจัดทำและการใช้มาตรฐานซอฟต์แวร์เปิด Open Source ที่เราเข้าใจกันดีในหัวข้อ ซี แคน OpenD Platform ที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับ เน็ตเทค สวทช และหน่วยงานสำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้กำหนดให้กับหน่วยงานภาครัฐนำมาพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลของหน่วยงาน สำหรับผลการพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลของหน่วยงาน สามารถให้บริการข้อมูลผ่านเว็บแอปพลิเคชัน และ Mobile Responsive ของกรมทรัพยากรธรณี ได้ที่ช่องทาง data dot d m r dot go dot th ซึ่งระบบจะทำหน้าที่บริหารจัดการบัญชีข้อมูล ประกอบไปด้วย ฟังก์ชันการเพิ่มข้อมูล การแก้ไข รวมถึงขั้นการสืบค้น ในหัวข้อต่างๆ อาทิเช่น การสืบค้นด้วยกลุ่มข้อมูล รายชื่อชุดข้อมูล คำอธิบาย ชุดข้อมูล หรือที่เรียกว่า Metadata รวมทั้งสามารถกำหนดการเผยแพร่ชุดข้อมูลเพื่อรองรับการทำข้อมูลเปิด Open Data ได้ด้วยนะคะ ระบบยังมีเครื่องมือเพื่อให้บริการการดาวน์โหลดข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลประเภทตาราง และการให้บริการข้อมูลแบบ เอ พี ไอ เพื่อใช้เชื่อมต่อกับระบบอื่นๆที่รองรับ รวมทั้งจะทำหน้าที่เชื่อมต่อกับระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ หรือที่เรียกว่า จี ดี Catalog ค่ะ เพื่อบูรณาการข้อมูลเป็นศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันกรมทรัพยากรธรณีของเราได้ทำการพัฒนาระบบและจัดทำชุดข้อมูล คำอธิบายชุดข้อมูลตามมาตรฐาน และแนวทางการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ เพื่อเข้าสู่บัญชีข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี และลงทะเบียนบนระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ และเชื่อมโยงกับระบบศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ชุดข้อมูลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรกิจขาวจันทร์นักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษ กองทรัพยากรแร่ กรมทรัพยากรธรณี วันนี้ได้รับโอกาสให้มาเป็นตัวแทนนำเสนอโปสเตอร์ผลงานวิชาการเรื่องบัญชีทรัพยากรแร่ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผลงานชิ้นนี้เป็นการดำเนินการร่วมกันของบุคลากรในส่วนบริหารจัดการทรัพยากรแร่ กองทรัพยากรแร่ กรมทรัพยากรธรณี โดยบัญชีทรัพยากรแร่จะประกอบด้วยชุดข้อมูลของพื้นที่ปริมาณและมูลค่าของพื้นที่ศักยภาพนอกพื้นที่หวงห้ามตามมาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ แห่งพระราชบัญญัติแร่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยที่นี้จะขอเรียกสั้นๆว่าพื้นที่ศักยภาพแร่นอกพื้นที่หวงห้าม และพื้นที่ที่มีศักยภาพในการทำเหมือง รวมถึงพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรแร่ โดยในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแร่เป้าหมายในการจัดทำบัญชีทรัพยากรแร่ได้แก่ แร่ควอตซ์ดินขาว อิลไลท์ ดีบุก แบไลท์ ฟลูออไรท์ เฟลสปา เกลือหิน จังหวัดนครพนมและสกลนคร โปแตส จังหวัดนครพนมและสกลนคร ขั้นตอนการจัดทำบัญชีทรัพยากรแร่ จะเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลศักยภาพแร่ของพื้นที่เป้าหมาย ทั้งภาครัฐและเอกชน มาทำการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้ง กันและหลังจากนั้นจะทำการกันพื้นที่หวงห้ามตามมาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ แห่งพระราชบัญญัติแร่ พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ได้พื้นที่ศักยภาพแร่นอกพื้นที่หวงห้าม หลังจากนั้นจะนำพื้นที่ดังกล่าวมาพิจารณาร่วมกับปัจจัยด้านความรู้ทางธรณีวิทยาหรือที่เรียกสั้นๆว่าค่า G ซึ่งมีสี่ระดับด้วยกัน คือ จี หนึ่ง หมายถึง พื้นที่ศักยภาพแร่ที่มีปริมาณทรัพยากรแร่สามารถประเมินด้วยความมั่นใจระดับสูง จี สอง หมายถึงพื้นที่ศักยภาพแร่ที่ปริมาณทรัพยากรแร่สามารถประเมินด้วยความมั่นใจระดับปานกลาง จี สาม หมายถึงพื้นที่ศักยภาพแร่ที่ปริมาณทรัพยากรแร่สามารถประเมินด้วยความมั่นใจระดับต่ำ และ จี สี่ หมายถึงพื้นที่ศักยภาพแร่ที่ปริมาณทรัพยากรแร่สามารถประเมินด้วยข้อมูลเบื้องต้นด้วยหลักฐานทางอ้อม ซึ่งอาศัยความแตกต่างของค่า G นี้เองทำให้สามารถแบ่งพื้นที่ศักยภาพแร่ นอกเขตหวงห้าม ออกได้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการทำเหมือง ซึ่งมีค่าปัจจัยความรู้ทางธรณีวิทยาในระดับ จี หนึ่ง ถึง จี สาม กล่าวคือ ปริมาณทรัพยากรแร่ภายในแหล่ง สามารถประเมินด้วยความมั่นใจระดับสูงถึงต่ำ และพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรแร่ซึ่งมีค่าปัจจัยทางธรณีวิทยาในระดับ จี สี่ คือปริมาณทรัพยากรแร่ในพื้นที่ศักยภาพถูกประเมินด้วยข้อมูลเบื้องต้นหรือหลักฐานทางอ้อม ซึ่งการจะจัดทำทรัพยากรบัญชีทรัพยากรแร่ในครั้งนี้ สามารถกำหนดพื้นที่ศักยภาพแร่ นอกเขตหวงห้าม ได้พื้นที่ สิบจุดหนึ่งสาม ล้านไร่ มีปริมาณทรัพยากรแร่รวม สิบหกจุดสี่หก ล้านล้านเมตริกตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านล้านบาท แบ่งเป็นพื้นที่ศักยภาพในการทำเหมือง มีพื้นที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านไร่ มีปริมาณทรัพยากรแร่รวม ศูนย์จุดหนึ่งหก ล้านล้านเมตริกตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านบาท พื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรแร่ มีพื้นที่ หกจุดเก้าหก ล้านไร่ มีปริมาณทรัพยากรแร่รวม สิบจุดสามศูนย์ ล้านล้านเมตริกตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งข้อมูลในการจัดทำบัญชีทรัพยากรแร่จะใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนในการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ของประเทศต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสาวิตรีลือชาอภิชาติกุล นักธรณีวิทยาชำนาญการ สังกัดส่วนจัดการข้อมูลสารสนเทศแผนที่และห้องสมุด ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมทรัพยากรธรณี วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนเพื่อนำเสนอโปสเตอร์ในหัวข้อการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ของข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี โดยคณะกรรมการธรรมาภิบาลข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี และคณะบริกรข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี สำหรับวันนี้นะคะ บอกไม่ได้เลยค่ะ ว่าในเรื่องของการก้าวเข้าสู่รัฐบาลดิจิทัล การขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งณโลกปัจจุบัน และอีกทั้งข้อมูลก็จัดเป็นทรัพย์สินที่สำคัญในการดำเนินงานของทุกๆหน่วยงาน ภาครัฐจึงได้ให้ความสำคัญกับการนำข้อมูลมาใช้ในการสนับสนุนการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของนโยบายเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลให้กับทุกๆภาคส่วน โดยการกำหนดให้มีธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ เพื่อเป็นหลักและแนวทางในการดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการบริหารงานและการให้บริการภาครัฐ ผ่านระบบดิจิทัลพุทธศักราช พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันจะนำไปสู่การพัฒนาระบบข้อมูลที่สำคัญของภาครัฐ เพื่อประโยชน์ในการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเชื่อมโยง การแลกเปลี่ยน รวมถึงการบูรณาการข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐ อย่างเป็นระบบตลอดจนการพัฒนาศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกรมทรัพยากรธรณีของเราเองค่ะ ก็ได้มีการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ของของกรมทรัพยากรธรณี และให้ความสำคัญกับการนำข้อมูลมาใช้ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นด้านนโยบาย และแผนปฏิบัติการราชการของกรมทรัพยากรธรณีเองนั้น เพื่อให้การบริหารจัดการข้อมูลให้มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตต่างๆของประชาชน มีความมั่นคงและปลอดภัย รวมถึงการบูรณาการข้อมูลได้อย่างครบถ้วน ถูกต้องและข้อมูลก็เป็นปัจจุบันค่ะ การดำเนินงานดังกล่าว เราดำเนินการตามนโยบายของคณะกรรมการ การพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ว่าด้วยเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ การดำเนินการภายใต้คณะกรรมการธรรมาภิบาลข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี และคณะบริกรข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี ได้มีการจัดทำเล่มนโยบายธรรมาภิบาลข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งประกอบไปด้วย แปด หมวดหลักๆค่ะ โดยในแต่ละหมวดประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์ ขอบเขต และแนวทางปฏิบัติ ความรับผิดชอบ อีกทั้งนะคะ เรายังมีเล่มการขับเคลื่อน ที่จะนำเสนอทางด้านธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ของข้อมูลกรมทรัพยากรธรณีค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมองค์กรโครงสร้างพื้นฐาน ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การบริหารจัดการระบบสารสนเทศ ระบบฐานข้อมูลกลางของกรมทรัพยากรธรณี แผนผังกระบวนการ แนวทางปฏิบัติ และแนวทางการดำเนินงานของกรมทรัพยากรธรณีค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้ใช้ประโยชน์ข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณี ตรงตามคอนเซปต์ที่ว่าถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน รักษาความเป็นส่วนบุคคล และอีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยง แลกเปลี่ยน ข้อมูล พร้อมทั้งบูรณาการกับหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐค่ะ